สวัสดีครับผม MheeGamer เพิ่งดู PlayStation Showcase จบ ก็เลยมาทำคลิปซะหน่อย วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีอะไรน่าสนใจหลายอย่างมากครับ หลาย ๆ อย่างเป็นไปตามคาดแต่ว่าก็ยังว้าวอยู่ดี ว้าวแรกสำหรับผมเลยคือ Star Wars ครับ ถึงมันจะไม่ได้มีgameplay อะไรแต่มันเป็นตัวอย่างเปิดตัวของ Star Wars Knights of Old Republic เกม อาร์ พี จี สุดคลาสสิก ที่แฟน Star Wars และคนชอบเกม อาร์ พี จี น่าจะเคยเล่นกัน ถ้าไม่เคยเล่นก็รอตัวรีเมคเลยก็ได้ครับ ผมว่ามันน่าจะออกมาดี เป็นความเชื่อล้วนๆน่ะนะครับ แล้วเกมที่ สอง ที่เขาเอามาเปิดให้ดูก็ว้าวไม่แพ้กันครับ เป็นเกมที่ชื่อว่า Project Eve เกมนี้เนี่ยเคยเปิดตัวมาแล้วในปี สองพันสิบเก้า มั้งครับ เป็นเกมจากค่ายเกมสัญชาติเกาหลี ที่ครั้งนี้เนี่ยมีgameplay มาให้เราดูกันแบบยาวๆ มันเป็นเกมแอคชั่นเดินหน้าลุย Hack and Slash ที่มีฉากหลังเป็นโลกหลังภัยพิบัติโลกที่ล่มสลายอะไรแบบนั้น แล้วก็มีตัวละครสไตล์เกาหลี ซึ่งมันน่าเล่นมากๆครับ คือผมว่าถ้าเกิดใครเป็นคอแอคชั่นเนี่ย น่าจะชอบมากๆแน่เลย ตัวอย่างเต็มๆเนี่ยผมแนะนำให้ไปลองดูครับ มันว้าวอยู่ จากนั้นก็เป็นตัวอย่างเพิ่มเติมของ Tiny Tina Wonderland เกมซีรีส์ Borderlands เนี่ยนะครับ ซึ่งเหมือนเป็นการเอา Borderlands มาผสมความแฟนตาซีลงไป ยังไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่ เกมต่อมาที่เขาเอามาเปิดให้ดูคือ Project Athia หรือว่า Forsaken ครับ ครั้งนี้เราได้ดูตัวอย่าง Forsaken กันแบบยาวเลยคือได้เห็นเรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง gameplay ภาพรวมเป็นยังไง อะไรแบบนี้ครับ ก็คือมันเป็นเกม Action Adventure Open World เรื่องราวของคนที่ถูกดูดไปยังมิติอื่น เหมือนอีเซไคอะไรแบบนั้น โลกแฟนตาซีอะนะครับ แล้วก็มันจะออกแนวกวนๆนิดนึง น่าเล่นอยู่ หลังจากนี้ก็มีเกมที่น่าสนใจหลายเกมครับ Rainbow Six Extraction Alan Wake Remaster จี ที เอ ที่จะลงให้ Play ห้า เอฟ พี เอส ปราบผี Ghostwire Tokyo Marvel Guardian of Galaxy Blood Hunt เกม Vampire Battle Royale และ Deathloop ที่เปิดมาด้วยคุณเอก Heartrocker โดนกระซวก ผมไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากครับ เพราะว่าเป็นเกมที่เราเห็นเห็นกันอยู่แล้ว แต่ว่าเกมต่อไปเนี่ย เป็นเกมที่น่าจะเป็นเกมใหม่ ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกแล้วมันก็ค่อนข้างจะน่ารักมาก ๆ เลย ตัวเกมชื่อว่า Tachi มั้งครับ เป็นเกม Open World Adventure ที่ให้เราได้ออกผจญภัยแล้วก็สิงไปในสัตว์ต่างๆ เพื่อทำนู่นทำนี่ อารมณ์มันน่าจะคล้ายๆกับ Mario Odyssey ครับ แล้วก็ใช้สัตว์พวกนั้นเนี่ยในการผ่านด่านหรือว่าแก้ปริศนา ค้นหาอะไรแบบนั้น ก็น่าสนใจดีครับ น่ารักดีด้วย และก่อนจะไปถึงไฮไลท์อันสุดท้ายที่เขาเอามาเปิดให้ดู คือ Uncharted โฟร์ ที่เขาจะ Remaster ลงให้กับ Play ห้า และ พี ซี ครับ ใครที่ยังไม่มีโอกาสได้เล่นเกมนี้ บอกเลยว่าควรจะหามาเล่นเป็นอย่างยิ่ง อย่างยิ่งจริง ๆ นะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นไฮไลท์ที่หลาย ๆ คนเฝ้ารอกันแล้วครับ นั่นคือการขน Exclusive ที่ เป็นไม้เด็ดเอามาโชว์ เกมแรกที่เขาเอามาโชว์เลยก็คือ จี ที Gran Turismo ภาค เจ็ด ครับ เกมแข่งรถคู่บุญของ PlayStation ที่ตัวอย่างแรกเนี่ย น่าจะโชว์ตอนปี สองพันยี่สิบ แล้วตัวอย่างเนี้ยเราได้เห็นอะไรที่มันหลากหลายกว่าเดิม คิดว่าแฟนๆเกมขับรถน่าจะพอใจกัน ในงานเนี่ยครับ พอรันตัวอย่างหมดตอนท้ายเขาจะมีออกมาพูดนิดหน่อยเขาบอกว่าภาคนี้เอาข้อดีของหลายๆภาค มายำไว้ในภาคเดียวอะไรแบบนั้นตัวเกมจะวางจำหน่าย วันที่ สี่ เดือนมีนาคมปีหน้า อีกไม่ไกลแล้วครับ ใครเป็นแฟนเกมนี้ก็รอเล่นได้เลย ส่วนผมก็คงต้องรอไปก่อนครับ เครื่องยังไม่มีเลย แล้วก็มีอีกเกมที่ผมลืมพูดถึงครับ เผลอข้ามไปคือ Wolverine ตัวเกมยังไม่มีรายละเอียดอะไรมากแต่เป็นเกมของค่าย Insomniac ซึ่งน่าจะดีนะ หวังว่าจะดี ยังไม่เห็น gameplay หรอกแต่ว่าด้วยความที่ชอบ Wolverine อยู่แล้ว มันก็ค่อนข้างจะว้าวอะนะครับ และอีกเกมของค่าย Insomniac ที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะรอสำหรับ Play ห้า คือเกมนี้เลยครับ Spider-Man ภาค สอง โดย Spider-Man ที่ลงให้กับ Play ห้า เนี่ย จะเป็นเรื่องราวต่อจากภาคแรกครับ ครั้งนี้เนี่ยจะมาพร้อมกันเลย ระหว่างปีเตอร์ปาร์เกอร์และไมล์โมราเลส แค่นั้นยังไม่พอครับ ครั้งนี้มาพร้อมกับศัตรูคู่ปรับที่หลายๆคนรอคอย นั่นก็คือ Venom แค่เห็นก็ว้าวแล้วครับ ตัวเกมจะวางจำหน่ายปีหน้าครับ ยังไม่ได้กำหนดวันมาแน่นอนแต่ว่าไม่ไกลครับ แล้วเกมสุดท้ายที่เขาเอามาโชว์เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์สุดๆ ของงานนี้ เกมจากค่าย Santa Monica God of War ภาค สอง God of War Ragnarok จะเรียกว่าภาค สอง หรือภาค ห้า ก็ได้ครับ แล้วแต่ภาคนี้เนี่ยเล่าเรื่องราวต่อจากภาคที่แล้ว โดยจะเอาเหตุการณ์ Ragnarok เป็น base ในการเล่าเรื่องครับ โดยตัวอย่างที่เขาเอามาโชว์เราจะได้เห็นอะไรคร่าวๆ ทั้งเรื่องราว gameplay ตัวละครหน้าเก่าและหน้าใหม่ แบบเราจะได้เห็นว่าเกมมันจะมาโทนไหน ตอนดูผมตื่นเต้นมากๆขนลุกเลย แต่ก็ต้องรอกันไปอีกสักพักครับ เพราะว่ายังไม่มีวันวางจำหน่าย แต่ออกปีหน้าแหละครับอตอนท้ายเนี่ยผู้พัฒนาเขาบอกว่าจะทำเกมที่มีคุณภาพนะครับ ตัวเกมยังเล่าเรื่องโทนเดิมนะคือ เรื่องราวความสัมพันธ์กับพ่อลูก เขาบอกว่าจะเป็นเรื่องราวอบอุ่นหัวใจด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะอบอุ่นหัวใจยังไง แต่รอดูแล้วกัน เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้ครับกับงาน PlayStation Showcase สำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด Subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ